ไม้ได้หนึ่งตัวนะครับถ้าเหยื่อหลุดจบเกมตกได้แล้วจบเกมนะลูก
เปิดได้เลย ปลา
เจ็บไปกับพี่ลูก
จะได้นะ
ตาคะ เติมแครอทให้หน่อย
คิดว่าเอามาเลี้ยงกับปลากัดได้ไหมอ่ะ
อะไรครับ
กุ้งครับ
ไม่ได้ครับเลี้ยงกับปลาอะไรก็ไม่ได้เลยลูกมันกินหมดเลยครับ
มันกินปลา
โว้ แต่ปลาดูหนู
เอาอย่างอื่นเนาะเอาอย่างอื่นเนาะ
กินก็เหมือนกันนะ
เดี๋ยวมันกิน
แต่มันจะสู้ตาเปล่า
ปลาเราหนูเลี้ยงอย่างอื่นนะ ป้อนอาหารสกังมีสกังด้วยเหรอพี่ตรงไหนคะพี่ สกังเผือก
หนูอยากตกกุ้งอ่ะ
สรุปจะเอานะโอเค
หนึ่งไม้ได้หนึ่งตัวนะคะ
ไม่ถูกตาเปล่า Can you see that?
เอาสีแดงนะ เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งให้มันเกาะแน่นๆก่อน
กุ้งครับ
แค่นี้นะครับ
ใส่น้ำแค่นี้แล้วก็ไปใส่ในโถแก้ว
โถแก้วที่มีฝาปิด
ไม่งั้นมันจะไต่ออกมาเคยเลี้ยงแล้วมันเดินทั่วบ้านเลย
ใช่ ใช่
ขออาหารกุ้งถุงเท่าไหร่คะ20
ครับ
พี่จ่ายค่าอาหารกุ้งหน่อยค่ะ
ที่ว่า กำลังจะว่าอลันไม่มีทางตกได้
ตกได้ทุกคนที่เนี่ยเพราะเหยื่อไม่หลุด
เก่ง
ใช้ผลไม้
หรอ
มันใช้หนีบ
ตัวนี้ตายหรือเปล่าอ่ะ
แต่ถ้าเป็นอาหารปลาเล็กเกี่ยวอ่ะยังไงก็หลุด
อันนี้อะไรอะพี่โทษเดี๋ยวไม่
ดื่มนมค่ะ
ทำไมอันนี้
เจ๊ อย่าไปกินเยอะนะลูก เยลลี่
เอา
ที่บ้านมีหรือเปล่า
ฮะ
แต่มันก็เล็กน่ารักดีนะ
มันอยู่ได้ไม่นานหรอก
ตกกุ้งแล้วได้กุ้งคนละตัวกลับบ้าน รำคาญผม เอาอันไหนคะอันนี้เนาะ
อะไรในมืออะไร
เป็นอะไร หมาจิ้งจอกเขาบอกว่าอันนี้มันคืออะไรอะเจ๊มันคืออะไร
เป็นเน็กฟ็อก
ไม่ไออาหารที่ให้คืออะไร
อ๋อเหมือนสาลี่เลย
เออ
น่าจะใช่นะ
อลันเธอบอกมาหน่อยลูกเดี๋ยวเผื่อเล็บมันโดน
ดีไหม เอาอีกก็ได้นะ
เจอแล้ว
อ่ะเดี๋ยวคุณพ่อไปซื้อให้อลันหนีบแล้ว มันกระเด็น
ล่วงไป3 ชิ้นแล้วนะ
มาดูอลันหนีบอ่ะ
อะไรของอลินเนี่ย
โอ๊ย <laughs> เอาหนีบแล้วคุณพ่อเก็บคุณพ่อเป็นฝ่ายเก็บ มันหล่นใช่ไหมแม่ว่ามันไม่เหมาะ อ้าวหมูเก็บไปกินแล้วหมูเก็บกินแล้ว
ไม่น่าหรอก
นี่มีหมูเก็บกิน เฮ้ยพอหล่นแล้วหมูเก็บกินอ่ะ เอาเร็วเร็วเดี๋ยวหมูเก็บกิน
เออพอละไม่ได้ให้กินกันนะอย่างเงี้ย
<laughs> เอาหมูมากินแล้ว หมูมา
ไม่เป็นไรให้หมูกินไปให้หมูกินไป
ให้หมูกิน
ไม่เก็บนะลูกมันสกปรกแต่มันป่วยให้หมูกินไป
มาตรงนู้น มาป่าไม่ได้กินสักชิ้นเลย
<laughs>
ไม่เป็นไรให้หมูกิน
ให้หมูกิน
เดิน
โอ้โหนึกว่าตัวเดียวที่สองตัวเนี้ยสกัง
นี่
สกังเผือก
อะไรนั่งลงไปเลยก็ได้ลงนั่งลงเลย สบาย
ตัวนี้คอยาวมาก อารันให้ตัวนั้นบ้างสิ
หลักการในการรักษา
เด็กๆสนุกไหมคะ วันนี้อารินให้อาหารอะไรบ้าง ให้อาหารอะไรบ้าง จิ้งจอกใช่ไหม แล้วก็มีสกังใช่ปะ แล้วก็ไก่ใช่ไหมคะแล้วก็มีตกกุ้งแล้วอารันทำอะไรบ้างวันนี้
แล้วก็หมูด้วย
เอาให้หมูด้วยใช่ไหมคะแล้วอารันล่ะอารันทำอะไรบ้างวันนี้ ให้อาหารอะไร
ให้ไก่ ไม่รู้ให้ไก่ให้จิ้งจอกแล้วก็ให้สกัง
เอ้าไม่รู้ <laughs> โอเคไปเรากลับบ้านกัน
แต่ว่าอารันไม่ได้ให้หมูนะ เพราะว่าอารันกลัวหมูใช่ไหม
จริงเหรอ แล้วอารินอะ ไม่เอามือป้าย
อยากเลี้ยงหมูอ่ะหมูแบบตัวเล็กๆให้ไม่อยู่เลย
นี่ไง ทำน้องให้อ้วนแล้วน้องก็เป็นหมู
สองสีแหละ เอ็ดดี้เอาสองสี แต่หนูอยากเสือ
เจ๊หันมา เอาผมทัดถูนะเอียงข้างแล้วเอาผมทัดถูเลย เออโอเค โอ้ยฉันละแสบตาเนี่ยพ่อเปลี่ยนสีไฟเด้
เปลี่ยนสีอะไร
เปลี่ยนสีได้ไหม
เปลี่ยน เอาสีเดียวได้
อุ้ยสวยอะ
อ๋อแค่สีฟ้า
ไม่ถ้าเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้เปลี่ยน
ถ้าเป็นสีแดงอะ
ตรงนี้ไง
แดงอย่างเดียวอ่ะ
อยากได้สีชมพู
เปลี่ยนตรงเปลี่ยนข้างล่างก็เปลี่ยนได้สีขาว
เอาสีอะไรดี
มีสี
สีชมพูไง
ไงก็เป็นสีชมพู
เฮ้ย รถเลี้ยว
เฮ้ยยู
อันนี้ไงชมพูอย่างแดงอย่างเดียวแดงวะ
ไม่อยาก
เปิด
กลัว
ไม่
ไม่ได้เพราะว่า
เลือด
กลัวเลย
ป๊าป๊าไม่ได้เปิดอินเทอร์เน็ตไม่งั้นแม่ต้องเป็นคน
ตูตูรูตูรูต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 ูรูตูรู เออไม่เอาเลือด
ไอเขากินไอติม
เออ
ไม่เกี่ยวกันนะ
เจ้น้องให้เปิดไฟสีฟ้าด้วยน้องบอกว่าน้องไม่อยากได้สีนี้มันเหมือนเลือด เอาไฟสีฟ้าด้วย
ไม่เอาไม่เอานี่มันเลือด
เอ้ยสว่างเลยสองสีเลยลูกสองสีเลยมันสว่างดี ลูกเปิดสองสีเลยค่ะ
ไม่ลูกไม่ได้เปิดแต่พ่อเปิดลูกเปิดไม่เป็น
อืม โอเคมันสว่างดีพ่อสักขับรถถนัดไหม
ก็ไม่ถนัดแต่ว่าก็เปิดแป๊บเดียวก็เห็นว่า
โอ้แสบตา ไอ้ลองเป็นได้เหรอ ลองเป็นได้เหรอคุณ อารานลองเป็นได้เหรอ โอ้เด็กไปช้อปปิ้ง DIY มาจ่ายไป1,600ช็อปหลายอย่าง1,600แต่ส่วนมากเป็นของใช้ในบ้านแหละแล้วก็มีตุ๊กตาแมวของเจ้แล้วก็
1,600 1,600
เป็นหมอนเมฆของอลันแต่หมอนเมฆเรามีแล้วอันนึงนะเจ้เนาะ
แล้วก็มีแปรงหวีขนสัตว์
น่าจะอยู่บ้านกรุงเทพ อืม หวีใหญ่เลยหวีขนหมาใหญ่เลย
แต่จีโฮไม่ค่อยชอบพี่หวีเท่าไหร่
ทำไมจีโฮไม่หวีขน
จีโฮ
หืม
แต่ว่าจีโฮขนเยอะนะแต่ขนไม่ค่อยร่วงเลยอะแต่แฮปปี้ขนร่วงเยอะอะ น่าจะขนแฮปปี้ น่าจะขนว่า เราน่าจะเก็บขนไปเป็นที่ระลึกสักหน่อยแต่ว่าต้องเก็บใส่ซองไว้เพราะว่า มันแท้ แล้วแม่ก็ดูในถังขยะสิ มีคนมาเต็มเลย
อืม
ใช่แล้ว มันมีที่กดข้างหลัง เอาเพราะว่าเขาชอบจี้เหลือ พามันไปเที่ยวจังเลย
อืม
โอ้โอ้โอ้ อีกนิดนึง มีคนมาเยอะมาก
อืมโรงแรมหมา
เรียกว่าหมา
พาไปโรงแรมหมา
จีฮอ จีฮอ จีฮอกดโอ้ย
แม่ว่านะให้มันเที่ยวเล่นกับมันเวลาอยู่บ้านเล่นกับมันก็พอแล้วค่ะอย่าพามันไปเลย เพราะว่าโรงแรมมัน ลำบาก
หมายถึงไปสวนสาธารณะแบบไปวิ่ง
อ๋อสวนรถไฟเหมือนวันนั้นไง
ใช่
โอ้ย เฮ้ยคาบได้อ่ะ เก่งเกินแล้วคุณเดี๋ยวมันแตกจีโฮ
จีฮอ
บาท ลบหนีเร็วลบหนีเร็ว เนาะ
ดูแลหมาด้วย จีฮอ มานี่เร็ว มันมีขนมอยู่ข้างบนนะ อารันขนอารันก็เยอะแล้วไม่ใช่เหรอ ขนเยอะแล้วนะ กดข้างหลังอารันกดผมข้างหลังดิ แล้วขนมันก็จะออกมา